สามีบอกหิวแล้ว
อ้วน
ไปบ้านเด็ดแม่มาแล้วก็พอดีเลย โอ้โห
น่ากิน
น่ากินไหมป๊าป๊า
แต่ถ้าอีกสักหน่อยนะเหลือง
จะเอาอีกจักหน่อยหรือไม่เหลืองอ่ะพอแล้ว
อ๋อ เออโหกรอบแล้วเนี่ยเห็นปะกำลังอีกหน่อยแล้วกรอบเลย
มัน
แต่ก็โอเคหิวแล้ว
หิว นั่นก็ไปหาจับ
น้ำมันมันพุ่งออก
นะฮะ
เนี่ยด้านนี้น้ำมันมันยังออกไม่หมดเห็นปะ
ช่างมันเถอะเดี๋ยวข้างนี้เดี๋ยวน้องกินเองป๊าป๊าก็กินข้างนี้ เอายัง ฮะ
เอาออกไปแล้ว
โอ้ย อุ้ยนิ่มมากๆเลยอ่ะป๊าป๊า โอ้โห หอมมากควันหอมมากๆเลยหอมกับอันนี้ เฮ้ยดูเอาด้วยพี่น้อง นะ เพีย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  เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง เฮ้ยเบิ่งแน่ เฮ้ยพี่น่ะ จนว่าอันนั้นหมดเลยมุ้ยเพีย โอ้ยังกรอบ ยังกรอบ โอ้ย ป๊าป๊า เนื้อนี่ลั่นออกจากกระดูกเลย เนื้อนี่ลั่นออกจากกระดูกนิ่มมากมาก คุณน่ะ โอ้ยนิ่มมาก เห็นนะ ฉีกกินง่ายๆเลยเนี่ยนะ เห็นนะอุ้ยพี่น้อง เนี่ยเนื้อนี่ร่อนออกจากกระดูกเลยนะ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะ นิ่ม juicy juicy นะ ร่อนมากร่อนมาก เอาช่วงขาออกก่อน สมใจคุณสามีอยากรับประทานมานานแล้ว ดูนี่ ร่อนออกจากกระดูกเลยพี่น้องพี่ โอ้ย น่ากินน่ากิน แมวมึงก็ไม่ต้องไอ้นี้มากมายนะแมวอ่ะ รู้เปล่า มันร้อนอยู่เด้เนี่ย ยัง มึงนี่